บทที่ 444.71 สุราเลิศรส หลังจากที่กลับมายังอาณาจักรเทพอัศนีเหมันเอียจืออเวียนอเซี่ยวหนิงเอ๋อและเท่าแก่โหยก็กลับไปที่โรงเตี๊ยมและเริ่มเตรียมการที่จะทำการค้า โดยเริ่มจากโรงเตี๊ยมเหรินโยแห่งนี้ ซึ่งจะนำชาเลิศรสจากนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์มาขายให้แก่ลูกค้าในโรงเตี๊ยม แม้ว่าจะเป็นชาเกรดต่ำสุดที่นำมา ก็ยังหอมหวนยิ่งกว่าชาที่ดีที่สุดของเมืองนี้ เอียจืออเวียนอให้เท่าแก่โหยตั้งราคาของผงชา เท่ากับผงชาชั้นเลิศที่ขายอยู่ในเมือง แต่ด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าหลายเท่า จึงมีผู้คนมาขอซื้อแน่นอนว่าแม้แต่เจ้าของโรงน้ำชาของเผ่าอสูรยังต้องมาขอซื้อผงชาจากโรงเตี๊ยมเหรินโหยเช่นกัน แต่เนื่องจากเดิมทีโรงเตี๊ยมเหรินโหยนั้นรับลูกค้าที่เป็นมนุษย์เท่านั้น เอียจืออเวียนอจึงขอให้เท่าแก่โหยจัดพื้นที่หน้าร้านเพื่อทำการค้ากับเผ่าอสูรซึ่งก็ได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดี ผงชาที่ซื้อมาในราคาห่อละ1ศิลาจิตวิญญาณสามารถขายออกไปได้ในราคาถึง5ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณซึ่งจืออเวียนอและหนิงเอ๋อได้นำมาขาย10ล้านห่อ ต้นทุน10ล้านศิลาจิตวิญญาณขายได้50ล้านศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณ หากขายหมดจะได้กำไร 49,990,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณหรือ 49,990 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ แม้ว่าจะเป็นจำนวนที่ดูว่ามากมายนัก แต่ด้วยจำนวนประชากรของเมืองแห่งนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าใดนักเมื่อนับรวมประชากรทั้งหมดในเมืองนี้ก็มีนับล้านคน และเมื่อผงชาของโรงเตี๊ยมเหรินโยมีชื่อเสียง โรงเตี๊ยมอื่นๆทั้งของมนุษย์สอยือและอสูรจึงต้องมาขอซื้อเพราะลูกค้าไม่ต้องการดื่มชาชนิดอื่น หลังจากนั้นจืออเวียนอจึงเริ่มให้ร้านค้าอื่นๆที่ประมูลมาเริ่มเปิดร้านค้าขาย ซึ่งร้านเหล้าที่ประมูลมาได้มีความพร้อมมากที่สุดโดยจะแบ่งพื้นที่ในร้านเป็นสองส่วน เพื่อต้อนรับทั้งมนุษย์และอสูร และสุราชนิดแรกที่นำมาขายที่ร้านคือ สุราชีเฟื่องงอไซเฟ้งวิหกเพลิงแห่งตะวันตก เป็นสุราโบราณอันเลื่องชื่อของจีนที่ว่ากันว่ากลิ่นอันหอมหวนของสุรานี้จะล่องลอยออกไปได้ไกลนับสิบลี้ยามที่มีลูกค้าสั่งมาดื่มกลิ่นหอมจะกระจายไปทั่วทั้งเมืองเลยทีเดียว ราคาของสุราชีเฟื่องงอที่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ที่ไหละ1ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณ แต่สามารถนำออกมาขายได้ในราคาถึง1ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ซึ่งจืออเวียนอและหนิงเอ๋อได้นำมาถึง100,000ไหหนิงเอ๋อได้นำแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของที่ได้รับมาจากเนียลี่ออกมาให้จืออเวียนอดู และพบว่าด้านในแหวนนั้นมีสูตรยาและขั้นตอนการปรุงยาที่ใช้ต้านความหนาวเย็นที่ชื่อว่า ยาผนึกไอเย็นพร้อมทั้งสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบ และอุปกรณ์ที่ใช้ปรุงยาอีกด้วย เนื่องจากต้องใช้ความร้อนในการหลอมปรุงยาเนียลี่จึงมอบมันให้กับหนิงเอ๋อจืออเวียนอจึงมอบหมายให้หนิงเอ๋อผลิตยาดังกล่าวซึ่งเนียลี่ได้เขียนบอกเอาไว้ว่าให้นำออกขายในเวลาที่เหมาะสม เพียงแค่ไม่กี่วันการค้าของร้านเหล้าและโรงเตี๊ยมเหรินโยก็สามารถทำกำไรให้กับจืออเวียนอและหนิงเอ๋อนับแสนศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำทำให้อันดับของเฒ่าแก่โยและเฒ่าแก่จิ๋วที่เป็นเจ้าของร้านเหล้ามีอันดับที่สูงขึ้นแต่ก็ยังไม่อาจขึ้นไปอยู่เหนือตระกูลของพวกอสูรได้ ในตอนนี้เฒ่าแก่จิ๋วนั้นมีทรัพย์สินมากที่สุดในกลุ่มสหายของเฒ่าแก่โยเขาอยู่ในอันดับที่7โดยมีอยู่ทั้งหมด 150,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำตามหลังอันดับที่ 4 5 และ 6 อยู่ราวๆ 5-6 หมื่นศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำเท่านั้น อันดับ 4 5 และ 6 มีทรัพย์สินอยู่ประมาณ 200,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำใกล้เคียงกัน ส่วนเฒ่าแก่โยนั้นอยู่ในอันดับที่ 8 มีทรัพย์สินอยู่ 60,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำวันต่อมาจืออเวียนอลอบส่งข่าวไปให้แก่เฒ่าแก่ปู้เจ้าของกิจการขายผ้าเพื่อให้นำผ้าไหมที่นางได้จัดเตรียมมาไปวางขายผ้าไหมที่นางได้จัดเตรียมมานั้นถักทอมาจากใยไหมสวรรค์ที่เพาะเลี้ยงได้จากดินแดนที่อบอุ่นเท่านั้นซึ่งมีคุณสมบัติในการปกป้องอากาศหนาวเย็นได้แม้ว่าจะเป็นเพียงผ้าไหมผืนบางๆซึ่งแน่นอนว่าผ้าไหมชนิดนี้จะมีราคาสูงยิ่งนักโดยที่ผ้าหนึ่งพับนั้นจะมีราคาสูงถึง100ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำแต่ราคาที่พวกนางซื้อมานั้นอยู่ที่พับละ1ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำเท่านั้น เพียงแค่3วันในอาณาจักรแห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนักทั้งชาชั้นดีสุราเลิศรสผ้าไหมอันล้ำค่าแม้ว่าของเหล่านี้จะมีราคาสูงแต่ก็มีมนุษย์และอสูรจำนวนมากที่สามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อหาได้แต่ก็ทำให้พวกเผ่าอสูรที่ทำการค้าประเภทเดียวกันเริ่มรู้สึกไม่พอใจพวกตระกูลอสูรทั้งห้าและฟู่พี่ยอวอเลี่ยงตัวแทนตระกูลฟู่จึงได้มารวมตัวกัน เจ้ามนุษย์พวกนั้นไปหาชาสุราและผ้าไหมเหล่านั้นมาจากที่ใดกัน ตัวแทนจากตระกูลทรงที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองแห่งนี้พูดขึ้นมาด้วยความไม่พอใจเนื่องจากกิจการร้านน้ำชาร้านเหล้าและร้านขายผ้าของเขาได้รับผลกระทบจากร้านทั้งสามเป็นอย่างมากเขามีร่างกายไม่ต่างจากมนุษย์แต่ใบหน้าของเขาปกคลุมไปด้วยขนราวกับใบหน้าของพญาราชสีห์ พวกข้าเองก็เดือดร้อนเช่นกันหากไม่ไปซื้อผงชาและสุรามาจากร้านของมนุษย์เหล่านั้นลูกค้าก็จะไม่ยอมเข้าร้านเมื่อไปขอซื้อจากพวกมันพวกมันก็ขายให้ในราคาไม่ต่างจากที่ขายในร้านแล้วพวกเราจะหากำไรได้จากที่ใดกันตัวแทนจากตระกูลจั่วทุบโต๊ะด้วยความไม่พอใจหลังจากที่พูดออกมาเขานั้นมีใบหน้าเหมือนหมีสีน้ำตาลกรงเล็บที่มือของเขาดูแหลมคมและน่าหวาดกลัวยิ่งนัก ข้าลองไปสอบถามที่ร้านเหล้าและร้านขายผ้าแต่พวกเขาก็บอกเพียงว่ามีพ่อค้าพเนจรนำมาขายให้แก่พวกเขาที่นอกเมืองก่อนที่จะเดินทางจากไปฟู่พี่ยอวอเลี่ยงพูดขึ้นมาพร้อมกับถอนหายใจในตอนนี้ดูเหมือนว่าเฒ่าแก่ร้านค้าต่างๆจะดูไม่เป็นมิตรกับเขาเลย ถ้าเช่นนั้นพวกเราต้องส่งคนไปหาซื้อผงชาสุราและผ้าไหมที่ไม่ด้อยไปกว่าพวกเขาจากอาณาจักรอื่นๆมาขายข้าเคยเห็นของที่ไม่แตกต่างกันนักอยู่ที่อาณาจักรกำแพงสวรรค์ตัวแทนจากตระกูลทรงพูดขึ้นมาหากไม่มีสินค้าที่ดีกว่าก็ไม่อาจที่จะทำการค้าแข่งขันได้ แต่การเดินทางไปอาณาจักรกำแพงสวรรค์และกลับมานั้น ต้องใช้เวลานับสัปดาห์และคงจะนำสินค้ากลับมาได้ไม่มากนัก ตัวแทนจากตระกูลจั่วพูดขึ้นมาแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของนั้น นับเป็นของวิเศษที่ล้ำค่ายิ่งนักของอาณาจักรเทพอัศนีเหมันหนึ่งวงนั้นสามารถขายได้ถึง 1,000 หรือ 10,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ขึ้นอยู่กับว่ามีพื้นที่ในการจัดเก็บมากแค่ไหน ถ้าเช่นนั้นข้าจะพยายามสืบหาอีกครั้งว่า พวกมันได้สุราและผ้าไหมพวกนั้นมาจากที่ใดกันแน่ เมื่อพวกท่านกลับมาข้าจะมาแจ้งข่าวอีกครั้ง ฟู่พี่ยอวอเลี่ยงพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หากเขาไม่อาจทำประโยชน์ให้แก่ตระกูลฟู่ได้ เขาก็เป็นเพียงแค่คนไร้ค่าที่รอวันที่จะถูกสังหารเท่านั้น วันต่อมาเมื่อมีคนแจ้งข่าวมาว่าตระกูลอสูรทั้งห้าได้ออกเดินทางไปนอกเมือง เพื่อไปยังอาณาจักรกำแพงสวรรค์ จืออเวียนอและหนิงเอ๋อก็แอบยิ้มด้วยความยินดี พวกนางจึงตัดสินใจเปิดร้านค้าที่เหลือทั้งหมดพร้อมกัน โดยกระจายสินค้าไปยังร้านค้าที่ทำการค้าประเภทเดียวกัน ทำให้ในเบื้องหลังนั้นจืออเวียนอและหนิงเอ๋อเป็นผู้ครอบครองการค้าทั้งหมดในเวลานี้ เมื่อผ่านไปอีก3วันก็ครบ7วันตามที่ได้นัดหมายกับเนียลี่ สินค้าที่ได้เตรียมมานั้นถูกขายไปจนใกล้ที่จะหมดแล้ว พวกนางจึงให้ขอเนียลี่พาไปที่นิกายกำแพงสวรรค์ เพื่อหาทางรับมือตระกูลอสูรที่กำลังเดินทางมา หลังจากที่เนียลี่ได้ฟังเขานำแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของจำนวนมากออกมา เนียลี่นั้นได้หาซื้อของที่พวกนางซื้อมาเมื่อครั้งก่อนมาเป็นจำนวนมาก และมอบให้แก่พวกนางและบอกให้พวกนางจัดการเรื่องภายในเมืองนี้ เขาจะเดินทางไปยังอาณาจักรกำแพงสวรรค์และจัดการเรื่องนี้ให้เอง จื่ออเวียนอและหนิงเอ๋อจึงยอมกลับเข้าเมืองไป ส่วนเนียลี่นั้นแอบยิ้มที่มุมปากก่อนที่จะเปิดเส้นทางสวรรค์เพื่อเดินทางไปยังอาณาจักรกำแพงสวรรค์ เนียลี่ได้ไปพบกับหลี่ชิงอเวียนอและหลงยู่อินเพื่อที่จะวางแผนเพื่อรับมือตระกูลอสูรทั้งห้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมัน เจ้าจะให้ข้าจัดเตรียมกองกำลังเพื่อสังหารพวกเขาหรือไม่ หลี่ชิงอเวียนอถามออกไปเมื่อได้ยินว่าตระกูลอสูรทั้งห้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมันกำลังเดินทางมาที่อาณาจักรแห่งนี้ พี่ชิงอเวียนอไม่จำเป็นที่ต้องทำเช่นนั้นพวกเขามาเพื่อทำการค้าพวกเราก็แค่หาสินค้าให้แก่พวกเขาเท่านั้น เนียลี่โบกมือปฏิเสธพร้อมกับเผยรอยยิ้มอันชั่วร้าย ถ้าเช่นนั้นเจ้าจะให้ข้าจัดเตรียมสิ่งใดบ้าง ก็จงบอกมาได้ หลี่ชิงอเวียนอรู้ว่าเนียลี่ต้องวางแผนอะไรบางอย่างไว้ ไม่ว่าจะเป็นแผนอันใดเขาก็ยินดีที่จะให้การช่วยเหลือ ข้าต้องการให้ท่านจัดเตรียมสุราชีเฟื่องงอจำนวน1 ล้านไหและผงชาจำนวน10 ล้านถุงข้าจะขายให้แก่พวกเขา เนียลี่พูดออกไปพร้อมกับหัวเราะ สิ่งที่เขาต้องทำคือลดจำนวนเงินของพวกตระกูลอสูรทั้งห้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมัน เรื่องนั้นหาใช่ปัญหาไม่แต่ว่าเจ้าจะให้พวกเขาเข้ามาในเขตกำแพงเมืองเช่นนั้นหรือ หลี่ชิงอเวียนอถามด้วยความสงสัยหากปล่อยให้พวกเขาเข้ามาได้ความลับเรื่องที่อสูรฟ้าในนิกายแห่งนี้ถูกกำจัดไปจนหมดสิ้นแล้วก็จะไม่อาจปกปิดได้อีก พวกเราจะทำการค้าที่ด้านนอกกำแพงเมือง ข้าจะสร้างโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่ที่ด้านนอกกำแพงด้วยพลังสัจธรรมแห่งพฤกษา เพื่อใช้ต้อนรับพวกเขาหากท่านจัดเตรียมสุราและผงชาได้ก็ให้คนนำไปส่งให้ข้าที่นอกประตูเมืองทางทิศเหนือ หากทำได้ข้าต้องการสินค้าทั้งหมดในวันนี้ เนียลี่พูดพร้อมกับลุกยืนขึ้น เขามีเวลาเตรียมตัวอีกไม่นานพวกตระกูลอสูรทั้งห้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมันนั้นคงจะมาถึงในวันพรุ่งนี้เช้า ตกลงข้าจะให้คนไปจัดหาและส่งมอบให้เจ้าแน่นอน หลี่ชิงอเวียนอให้คำมั่นก่อนที่จะสั่งการให้คนไปจัดหาสิ่งที่เนียลี่ร้องขอ เนียลี่ทะยานออกไปนอกเมืองทางประตูทิศเหนือ และใช้พลังสัจธรรมแห่งพฤกษาสร้างโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่ขึ้นมาจากต้นไม้นับสิบต้น จากนั้นเนียลี่ก็นำไม้มาแกะสลักป้ายชื่อโรงเตี๊ยมว่า โรงเตี๊ยมอสูรฟ้าเพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นโรงเตี๊ยมในสังกัดของนิกายอสูรฟ้า และแค่เพียงหนึ่งชั่วยามหลี่ชิงอเวียนอก็ได้ให้คนนำผงชาและสุรามาส่งให้แก่เนียลี่ ซึ่งเนียลี่ก็ได้แจ้งกลับไปว่าอย่าให้ผู้ใดปรากฏตัวที่ประตูกำแพงฝั่งทิศเหนือ ที่เคยเป็นประตูเมืองของพวกนิกายอสูรฟ้า หากไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจจะสงสัยขึ้นมาได้ เช้าวันต่อมาเนียลี่ได้ใช้พลังสัจธรรมแห่งมายา เปลี่ยนตนเองให้เป็นอสูรและสร้างภาพมายาเป็นทหารอสูรยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูเมือง เพื่อรอต้อนรับตระกูลอสูรทั้งห้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมัน ผ่านไปราวหนึ่งชั่วยามตระกูลอสูรทั้งห้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมัน ก็ได้เดินทางมาถึงเนียลี่มายืนรอที่หน้าโรงเตี๊ยมและตะโกนออกไปทันที สวัสดีพวกท่านคงเป็นพ่อค้าจากอาณาจักรอื่น ตอนนี้อาณาจักรกำแพงสวรรค์กำลังมีสงครามภายในอยู่จึงไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปโดยเด็ดขาด หากท่านไม่เชื่อก็จงสอบถามแก่เหล่าทหารได้ เมื่อได้ยินคำพูดของเนียลี่พวกเขาก็รู้สึกแปลกใจยิ่งนักเมื่อราว1 ปีก่อนที่พวกเขาเดินทางมาไม่เคยมีโรงเตี๊ยมอยู่ตรงนี้มาก่อน และไม่มีครั้งใดที่ประตูของกำแพงเมืองจะปิดกั้นไม่ให้ผู้ใดเข้าไปเช่นนี้ พวกข้าต้องการซื้อสินค้าเพื่อนำไปขายที่อาณาจักรเทพอัศนีเหมัน มีหนทางใดบ้างที่จะเข้าไปด้านในได้ ตัวแทนจากตระกูลทรงมีนามว่าทรงซือ ราชสีห์ที่ดุร้าย เอ่ยถามกับทหารยาม คำสั่งของประมุขห้ามมีให้คนนอกเข้าไปโดยเด็ดขาด เนียลี่ใช้พลังสัจธรรมแห่งมายา สร้างภาพมายาให้ดูราวกับว่าทหารยามตอบกลับมา ข้าบอกพวกท่านแล้วหากต้องการผงชาและสุราข้าก็พอที่จะแบ่งขายให้แก่พวกท่านได้นะ เนียลี่ตะโกนออกไปอีกครั้ง ข้าคือทรงซือเป็นพ่อค้าจากอาณาจักรเทพอัศนีเหมัน ที่ข้าต้องการคือผงชาและสุราชนิดนี้ ทรงซือนำผงชาและสุราชีเฟื่องงอที่ซื้อมาจากเท่าแก่โยและเท่าแก่จิวออกมาให้เนียลี่ดู ผงชาชั้นยอดกับสุราชีเฟื่องงอข้านั้นมีอยู่เป็นจำนวนมากหากท่านต้องการข้าก็ยินดีที่จะขายให้ในราคาที่ไม่แพงนัก เนียลี่ตอบกลับไปเขารู้ดีว่าผงชานี้เป็นเพียงผงชาคุณภาพปานกลางเท่านั้น ไม่ใช่ชาชั้นดีแต่อย่างใดปกติแล้วพวกเขาเคยซื้อผงชาและสุราเกรดต่ำสุดเท่านั้น เมื่อได้ยินคำพูดของเนียลี่พวกเขาก็แปลกใจยิ่งนัก โรงเตี๊ยมเล็กๆแต่กลับมีผงชาและสุราจำนวนมากถึงเพียงนี้ เจ้าจะขายให้ข้าในราคาเท่าใดกัน ซงซือพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แม้ว่าเขาจะเป็นพ่อค้ามานานแต่เขาก็ไม่ทราบราคาที่แท้จริงของผงสาและสุราที่ว่ามานี้ สำหรับผงชาข้าขายให้ท่านถุงละ4ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณ ส่วนสุราชีเฟื่องงอข้าขายในราคา1ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ต่อจำนวนสุราชีเฟื่องงอ2ไห เนียลี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบกลับไป นี่มันแพงเกินไปแล้ว เจ้าคิดว่าพวกข้าโง่หรืออย่างไร ซงซือตะโกนกลับมาด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะนำไปขายต่อและได้กำไรอยู่บ้าง แต่มันก็น้อยเกินไปสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เขาไม่เชื่อว่าราคาของผงชาและสุรานี้จะสูงถึงเพียงนั้น จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว